คาเฟ่ Within สวย คาเฟ่เท่ มีธีมเป็นประมาณ Stonehenge ลอนดอนในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถามว่าใช่ไหม ไม่ใช่แต่ข้อมูล ถึงแล้วร้าน Within เป็นร้านกาแฟในธีม Stonehenge อย่างที่บอกนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกินกัน
มาเป็นโลยกไม่ได้มันละลายหมดแล้ว
อันนี้มันคือเมนูเด็ดของร้านเขาเลย ซึ่งมันเป็นเหมือน signature ตอนเนี้ยขอบขอบหน้าเป็นมัดเมโล่
มาเมโล
ข้างบนเป็นไอติม ข้างในมีให้เลือกเป็นโกโก้กับมัทฉะนะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้หลานให้หลานหลานมาชิมเร็ว
เลือกโกโก้มา
กิน
อร่อย
มีมากกว่าคำว่าอร่อยไหม
น้ำหนึ่ง
เอาดีๆ
เยี่ยมมาก อ้าว อ้าวก็อร่อย
ไปต่อยกันไปว่างๆกับไปร้านว่างๆกับไป ส่วนอันนี้เป็นอะไรนะ อะไรวะฉันสั่งอะไรวะลืม แต่มันคืออเมริกาโน่น้ำช่อมะพร้าวอะไรง่ายๆ อร่อยดี ส่วนอันนี้ชื่อว่า Will You Marry Me ไม่เป็นไรหรอกมันคือลาเต้ดีๆอันหนึ่งอะ
ไม่เป็นไร
Will You Marry Me อะไม่รู้นะมันผสมอะไร แต่กาแฟเขาดีอะกาแฟหอม อร่อย ตอนนี้น้องพี่ครับ ป๊าป้าขอคำหนึ่งป๊าป้าขอลองหน่อย อ๋อเป็น bun เหรอนึกว่าเป็นชู ตอนแรกหน้าตามันคิดว่ามันเป็น bun นะ แต่ว่ามันเอ้ยเป็นชูนะ แต่มันเป็น bun เลยอืมเป็น bun ครีมสด
มันไม่ได้เอาโต๊ะใหญ่
อร่อยดี อร่อยดี